ครูเอกค่ะ
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
หรือว่าเรากำลังร่วมมือกับผู้ต้องสงสัย
ยิงเลยไหม
อุ้ยใจเย็นพี่อันนี้ไม่มั่นใจอันนี้ไม่มั่นใจ
ก็ของพี่แป้งมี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 ทุกอย่างเลย
หมดเวลาแล้วคนอื่นก็มี ได้
ทิมมี่ทามลงคลิปทุกวันศุกร์เวลา สี่โมงเย็นและวันอาทิตย์เวลา สิบโมงเช้าฝากติดตามชมและกด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กับช่องทิมมี่ไทม์ค่ะแล้ววันนี้นะคะเรามาในบรรยากาศแบบใหม่ทุกคนคือวันนี้เราจะมาเล่นเกมสืบสวนกันนะคะเป็นบอร์ดเกมอันที่มันสนุกมากๆชื่อว่านี่ค่ะทุกคน ซี เอส ไฟ นี่อันนี้เป็นบอร์ดเกมที่ทีมงานเราเล่นกันเป็นประจำนะคะซึ่งวันนี้เราจะดัดแปลงมาทำคลิปให้ทุกคนดูกันพร้อมกับใช้อุปกรณ์จริงๆที่มีในการ์ดเกมจริงๆนะคะแล้วก็จำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงโดยวันนี้นะคะจะมีนิติของเกมนะคะและผู้ที่จะมาเป็นนิติของเราในวันนี้คือครูเอกค่ะตื้อตื้อตื้อถึงสมองตัวเอ้ยไม่ใช่ ถึงตัวเขาจะเป็นผู้ใหญ่แต่สมองเขายังเป็นเด็ก ตื้อตื้อตื้อ
ทับทิมพูดดีๆ
ไม่ใช่
อ้าว
อยู่นี่
ทุกคนครับแว่นมันเอียงนะฮะและวันนี้ครับอย่างที่บอกเราจะมาหาคนร้ายกันกับเกม ซี เอส ไฟ ครับก็เมื่อกี้กติกาขึ้นแล้ว
กติกาผู้เล่นทุกคนจะต้องทำการสุ่มเลือกหลักฐานในที่เกิดเหตุและอุปกรณ์ในการฆ่าและจะทำการสุ่มแจกการ์ดให้ผู้เล่นทุกคนหนึ่งในนั้นจะมีคนเป็นฆาตกรหนึ่งคนและที่เหลือจะเป็นผู้สอบสวนหลังจากนั้นฆาตกรจะชี้เลือกอุปกรณ์ในการฆ่าและหลักฐานในที่เกิดเหตุโดยไม่ให้คนอื่นรู้เมื่อเริ่มเกมมอสจะทำการใบ้เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับศพเพื่อให้ทุกคนตีความและวิเคราะห์สถานการณ์เพื่อหาฆาตกรตัวจริงหลังจากหมดคำใบ้ทุกคนจะต้องทำการชี้ตัวผู้เล่นที่คิดว่าเป็นฆาตกรและชี้เลือกอุปกรณ์ในการฆ่าและหลักฐานในที่เกิดเหตุให้ตรงกับที่ฆาตกรเลือกหากเลือกได้ถูกต้องทั้งหมดจะถือว่าผู้สอบสวนเป็นฝ่ายชนะหากไม่มีใครทายถูกจะถือว่าฆาตกรเป็นฝ่ายชนะ
โอเคประมาณนี้คนดูกติกาประมาณนี้ครับวันนี้ขอบคุณน้องเอิ้นที่มาเป็นในศพของเราน้องเอิ้นครับน้องเอิ้นน้องเอิ้นน้องเอิ้น นี่คือเหตุการณ์การตายน้องเอิ้นตายครับโอเคครับคลิปอย่างนี้โอเคนอนเลยครับสบายสบาย เดี๋ยวผมจะแจกการ์ดนะฮะถ้าใครคือฆาตกรมาดูครับความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นโคเอกดื้อดื้อดื้อ
ไม่คุณยังไม่แจก
นี่ไงนี่ไงนี่ไงตอนนี้ผมได้ผู้เล่นเลือกของในการฆ่าผมจะเลือกอาวุธกับหลักฐานที่เกิดเหตุเลือกเลยครับ
เร็ว คนละสามคนละสาม
อ่า
ต่อไปฝั่งนี้เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุค่ะเลือกเลย
และตอน ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็เลือกอาวุธและของที่ตกในที่เกิดเหตุกันเรียบร้อยนะคะโดยอาวุธนะคะจะวางอยู่ด้านในใกล้ๆกับตัวเองนะทุกคนแล้วก็ของที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุจะอยู่ด้านนอกนะคะทุกคน
โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาถามนะฮะว่าของน้องก๊อฟมีอะไรบ้างครับเป็นอาวุธอาวุธอะไรอันนี้
ยา
ยาอันนี้ผมแนะนำให้ทุกคนดูไว้ด้วยนะครับฟังไว้ด้วยเพราะว่าการเป็นโจรจะได้แบบตีเนียนได้อันนี้คืออะไร เชือกอันนี้คืออะไรกะปิ
อะไรไม่รู้
น้ำเน่า
น้ำเน่า
เน่าจริงป่ะดมดิ โอเคน้ำเน่าจริง เลยโอเคนี่คืออาวุธเขาและอันนี้คือของที่ตกในที่เกิดเหตุเขานะฮะอันนี้อะไร
เครื่องมือพี่เครื่องมือ
เครื่องมือช่างนะฮะทุกคนอันนี้อะไร
วัสดุ
วัสดุ
พัสดุ
พัสดุนะฮะอันนี้อะไรจดหมายลาออกคืออะไร
จดหมาย
จดหมายนะก็พูดง่ายของหลักฐานที่ตกมีสามอย่างนี้โอเคครับนี่ครับอะไรเนี่ยอาวุธที่ค่าย
แอลกอฮอล์ครับพี่
แอลกอฮอล์อันนี้อะไร
ไฟแช็กครับ
ไฟแช็กครับ
งูครับ
งูที่ใช้ฆ่าครับแล้วของ
เวนักวางเพลิง
แล้วของที่ตกเกิดเหตุอะไรครับ
มีกาวครับแล้วก็
กุญแจ
ครับแล้วก็แหวน
แหวนนะฮะคุณผู้ชมอาวุธที่ใช้ฆ่าเหยื่อมีอะไรบ้างครับ
ปืนค่ะแล้วก็มีดาบค่ะ
มีดาบ
แล้วก็ถุงพลาสติก
ถุงพลาสติกคือคุ้ม
คือคือตอนเอามาคิดว่าอุปกรณ์ที่มันเยอะที่สุดในเซ็ตน่าจะเป็นอะไรที่ทำให้เสียเลือดมากเว้ยแล้วพอหยิบมาไม่มีเลย หยิบมาก่อนมือไวลืมดู
โอเคฮะแล้วของที่ตกในที่เกิดเหตุมี
รองเท้าหนังสือพิมพ์หน้ากาก
หน้ากากโอเคนะครับแป้งอะไรบ้างครับ
อาวุธมีช้อนส้อมค่ะยาเสพติดค่ะ
โอ้ย
อันนี้ก้อนหินค่ะ
โอ้ยใครตาย มันปลาหมาให้วิ่งอันนั้นน่ะ
หลักฐานมีเล็บน้ำหอมเน็กไทค่ะ
อ่าโอ้โหกัน เป็นโจรคุณต้องแบบ ใจอำมหิตนะระเบียวฟาดหัวนะนี่อุปกรณ์คุณที่ค่ายมีอะไรบ้างครับ
มีดัมเบลค่ะรอนสัตว์มันการ์ดมันการ์ดนี่นี่นี่เครื่องปั่น
อันนี้คือน้ำมันราดนะฮะถือว่าเป็นรอนสันนะฮะโอเคแล้วในที่เกิดตกเกิดเหตุมีอะไรบ้าง
มีตังหูค่ะตังหู
ต่างหู
ต้นไม้ผ้าก๊อซ
ผ้าก๊อซในที่เกิดเหตุครับโอเคตอนนี้ทุกคนก็รู้ของคนมีอะไรกันแล้วบ้างครับเดี๋ยวผมจะแจกการ์ดนะฮะนี่ครับการ์ดนะครับผู้สืบสวนนะจะมีโจรเพียงคนเดียวนะฮะเดี๋ยวผมทำการสับแล้วแจกการ์ดนะว่าใครคือโจรแล้วดูการ์ดตัวเองนะฮะ
โอ้โห เฮ้ยเขาแบบดู
ดูการ์ดตัวเองครับ ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นพร้อมยัง หลับตาครับเหยื่อมานอนเหยื่อเหยื่อครับเหยื่อนอนแล้วนะฮะ ฆาตกรลืมตาครับ ฆาตกรครับชี้ว่าจะใช้อะไรฆ่าเหยื่อครับ Oh hell no. โอเคครับแล้วก็ของที่เกิดเหตุที่ตกคุณจะทำอะไรตกไว้ครับ โอเคครับผมฆาตกรหลับตาครับถุงแป้งหลับตาลูกโอเคครับทุกคนลืมตาครับ ตอนนี้แล้วผมจะมาใบ้จากโคเอกนะฮะ
สนุกอยู่คนเดียวเลย
สาเหตุการตายของเหยื่อนะฮะ
เขียน
โหคิดนานมากโคเอกคิดนานมากทุกคน
นานจัด
ดื้อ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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ผมดูอยู่ผมดูอยู่คนแป๊บนึง
คือเกมนี้นะคะทุกคนถ้าโคเอกเขาโง่ขึ้นมาเนี่ยเราก็จะตอบผิดกันหมดนะคะเพราะว่าเขาจะเป็นคนให้เบาะแสเรานะคะฝีมือเราจะตายกันหมด
จบแล้ว จบแล้วตานี้แพ้แน่
ดื้อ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 มาแล้วได้ครับสารพิษ
เฮ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวผมจะให้ดูการฆ่าของเขานี่ครับ
สารพิษมาแล้ว
พิษ
สารพิษมาแล้ว โอเคครับได้รับสารพิษอาการจะเป็นประมาณนี้
อร่อย โอ้
อ่านอนเลยอย่าขยับแล้วการ์ดต่อไปผมจะสุ่มจับขึ้นมามันมีหลายใบฮะเดี๋ยวผมสุ่มจับขึ้นมาที่ผมจะใบ สถานที่เกิดเหตุ
เฮ้ย
หอพัก
เฮ้ย
อ่าทุกคนครับอันนี้คือการที่ผมต้องสุ่มจับนะทุกคนผมจับแล้วนี่ความรู้สึกโดยรวม
ยากแล้ว
เฮ้ยเหยื่อฟองหมด
เหยื่อกิน
ดื้อ ดื้อดื้อดื้อ หมดแล้วหมดแล้วฟองหมดนะฮะ ปกติ
ความรู้สึกปกติ
ใช่ครับผมจะให้เวลาคนละหนึ่งนาทีในการคิดว่าใครคือฆาตกรนะครับเริ่ม
ผมว่าของผมไม่น่ามีอะไรหรอก
โอ้โห
ของผมไม่มีเนี่ยถ้าแบบความเป็นไปได้เลยพี่ก็คือนี่ ขวดแอลกอฮอล์เป็นสารพิษเหมือนกันถ้าสมมติว่าอันนี้มันเอาไว้วางมือไงพี่ถ้าสมมติเรากินเข้าไปเนี่ยมันจะแบบมีผลต่อร่างกายแต่ของพี่ทีมเนี่ยไม่น่ามีอะไรหรอกของพี่แป้งอาจจะมีก็คือยาอันนี้ครับแล้วก็ของผู้กันเนี่ยก็คือเป็นล็อก
อันไหน ตอนสัน
ใช่แล้วก็แบบของที่มันอยู่ใน
หอพักครับสถานที่เกิดเหตุหอพัก
ของผมก็ไม่น่ามีอะไร
โอ้โห
นี่ครับนี่มีกุญแจนี่แหวนก็คือในหอพักเล็บอะไรน้ำหอมอุ้ยอันนั้นเยอะครับอันนั้นเยอะนู่นนู่นเหมือนกันครับเป็นต้นไม้เนี่ยอุ้ยอันนั้นก็เยอะเหมือนกันครับอันนั้นจากที่วิเคราะห์
โอเคหมดเวลาหนึ่งนาทีพอดีต่อไปตามคุณทรายครับเวลาหนึ่งนาทีเริ่มครับวิเคราะห์เลย
โอเคครับของก๊อฟก่อนของก๊อฟนี่น่าสงสัยมากๆครับมียาแล้วก็ถ้าเราแบบวางยาเหยื่ออะเหยื่อตายแล้วก็ของผมอันนี้น่าสงน่าสงสัยจริงๆครับแล้วก็มีของพี่แป้งกับของผู้กันที่น่าสงสัยแล้วก็ของที่ตกในที่เกิดเหตุผมคิดว่าของทุกคนสามารถเป็นไปได้เพราะว่าของก๊อฟก็มีกล่องพัสดุจดหมายของผมก็มีกุญแจแหวนของพี่ทับทิมก็มีรองเท้าแล้วก็ของพี่แป้งของพี่แป้งเยอะมากครับแล้วก็ของผู้กันก็มีอุ้ยของผู้กันอยู่ได้หมดเลยของพี่แป้งก็อยู่ได้หมดเลยประมาณนี้ครับ
อีกสิบห้าคุณจะพูดต่อไหมครับ
ยิงเลยไหม
อุ้ยใจเย็นพี่อันนี้ไม่มั่นใจอันนี้ไม่มั่นใจ
หมดแล้วใช่ไหมฮะโอเคคุณทำอะไรดีเลยสามนี้คุณทับทิมตามมาแล้วหนึ่งนาทีเริ่มครับ
ก็ตอนนี้ดูเหมือนมันจะชี้ไปที่ก๊อฟที่สุดนะคะสำหรับของมียากับน้ำเน่านะคะแล้วก็ของก็คืออยู่ในหอพักได้หมดเลยของก๊อฟอยู่ได้หมดเลยของทรายน่าจะตัดทิ้งค่ะเพราะว่าแอลกอฮอล์ส่วนมากไม่ได้แบบใช้ผลในทางผิดเท่าไหร่แล้วก็ของแป้งค่ะก็มีสารเสพติดอันเนี้ยคือตรงๆเลยว่าเด รับสารพิษนะคะ แล้วก็ของผู้กัน อันนี้น่าจะพิเรนนิดนึงเขาก็น่าจะใช้น้ำมันก๊าซได้เหมือนกัน เพราะว่ามันมีกลิ่นที่มันแบบว่าเป็นอันตรายต่อร่างกายเหมือนกันนะทุกคน แล้วก็ของผู้กันก็คืออยู่ในหอพักได้หมดค่ะ
โอเคครับแปลครับหนึ่งนาทีครับเริ่มครับ
หนูว่าก๊อฟเพราะมันเลือกของที่แบบว่าชัดเกินพี่เอกก็ไปแบบหอพักก๊อฟเท่านั้นหน้าตามีพิรุธมากตอนนี้ไม่ใช่ฉันแน่นอนค่ะทุกคน
อย่าโลกสิก๊อฟ
เนี่ยโลกจริงไอ้ก๊อฟมันจะกรอกยาใส่เหยื่อนะคะแล้วมันก็จะทิ้งซองจดหมายไว้
เก็บมาจากจากข้างห้องอันนี้
เห็นไหมเห็นไหม
เราโลก
เลย
เราโลกอ่ะ
ซองผ้าป่าไง
ของทรายอาจจะเป็นไปได้แต่แอลกอฮอล์ไม่น่าทำให้แบบว่าน้ำลายฟูมปากอะไรขนาดนั้นของพี่ทิมตัดไปเลยพี่ทิมไม่ใช่แน่นอนเพราะไม่มีอะไรที่ทำให้น้ำลายฟูมปากได้เลยทุกคนของเราก็มีนะคะแต่ว่าเราไม่ใช่ฆาตกรเนี่ยทุกคนจริงๆของพวกกันอันนี้ไม่น่าน้ำลายฟูมปากนะคะทุกคนแต่อันนี้ก็อยู่ในหอได้เหมือนกันขอฟันธงว่ายังไงก็ก๊อปแต่ยังไม่ยิงค่ะ
โอเค ตอนนี้จากที่ครูเอกฟังครับคนมุ่งมาที่น้องก๊อฟเยอะมากนะฮะผู้กันครับมีอะไรเหลือจีมอะไรครับ
ตอนแรกคิดว่าพี่แป้งมาเป็นพี่กอลละมันมียาไง
เนี่ยเองหูเบา
เนี่ย บอกว่าแต่
น่าสงสัยสุดละ
ได้แต่ของพี่ทรายกับของพี่ทับทิมอ่ะมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ว่าเป็นไปได้นะอันนั้นน้ำลายจะฟูมปากเพราะว่าเขาเขียนว่ายาใช้ภายนอกไงไม่ใช่ยาใช้ภายในใช่อาจจะเป็นไปได้แล้วก็ของพี่แป้งเนี่ยมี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 ทุกอย่างเลย
เลยอาจจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หรือว่าจะเป็นเขาแล้วเขาแบบ
เออเขามีรวมหรือเปล่า
ของหนูไม่มีเพราะว่าอันนี้มันน้ำลายฟูมปากไม่ได้มันจะเจดเจด
น่าสงสัยมาก
หยอดเข้าไปแล้วมันร้อนคอไง
อาจารย์อาจารย์อาจารย์
หมดแล้ว คุณครับความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับนะผมจะหยิบการ์ดต่อไปครับผมเป็นการสุ่มผมไม่รู้อะไรครับผมหยิบขึ้นมาครับ หยิบมาแล้วครับ ร่องรอยบนศพร่องรอยบนศพร่องรอยบนศพ
หัวใจ
ใจ
เหยื่อคือตาแข็งมากค่ะ เฮ้ยมาแล้ว
ผมไม่จินตนาการทั่วทั้งตัว
อุ้ยอะไรทั่วทั้งตัว
ทั่วทั้งตัวครับ
อะไรทั่วทั้งตัว
ไม่รู้ครับกล้าลองคิดดูดิอ่ะคำใบ้ผมหมดแล้วฮะคุณก๊อฟเริ่มครับพี่เคาะ
ก็ยืนยันว่าของผมไม่ใช่
โอ้โห
ของผมขวดเล็ก
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ก็พูดความจริง
เฮ้ย
อันนี้ผมเหมือนกันครับมันมันต้องกินเข้าไปมันกระจายไม่ได้มันลงไป ย่อยแล้ว แต่อันนี้อันนี้อาจเป็นไปได้เพราะว่ามันก็ใช้ภายนอกห้ามใช้ภายใน
อะไร
อะไรอ่ะ
หมายถึงว่าใช้ทาภายนอก
อะไร
แอลกอฮอล์
เราใจเย็น
มันก็แค่สะอาดปะ
เราใจเย็นครับอย่าโลภใจเย็น
หมดเวลาพอดีครับก็ใช้เวลาได้คุ้มค่ามากตาน้องทรายครับ
ของคนที่น่าสนน่าสงสัยที่สุดน่าจะเป็นก๊อฟครับเพราะว่าอ่ะยาเสพติดเนี่ยมันลงไปปุ๊บมันกระจายทั่วทั้งตัวได้ผมมั่นใจของก๊อฟมากๆเพราะว่าด้วยท่าทางของก๊อฟ
หมดเวลาแล้วคนอื่นก็มี ได้
ก็น่าสงสัยอ่ะแล้วก็ของผู้กันก็น่าสงสัยครับเพราะว่ารอนสันก็ทั่วทั้งตัวได้ถ้าแบบโดนลาดทั้งตัวประมาณนี้ครับ
คุณทับทิมครับ
พอใช้คำว่าทั่วทั้งตัวทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นของเหลวเว้ย
แต่ตรงนี้มันเป็นผงนะ
เอาแค่จินตนาการ อันนี้แค่จินตนาการแค่จินตนาการของโคนัน
แต่ถ้าสมมติแบบเป็นน้ำเน่าอ่ะมันโดนผิวอ่ะมันก็คงไม่ได้ทำให้เป็นร่องรอยอะไรขนาดนั้นหรือไม่ก็นิติโง่ไง เข้าใจปะมันมี มันมีสองอย่างคือมันโดนภายนอกมันไม่ควรจะเป็นอะไรแบบร่องรอยทั่วทั้งตัวมันควรจะเป็นแบบว่าเอ้ยแค่ภายในอะไรอย่างนี้ส่วนแอลกอฮอล์ที่เป็นน้ำเนี่ยถ้าโดนผิวมันก็แค่เชื้อโรคตายเพราะเราใช้ล้างมืออยู่เลยอันเนี้ยน้ำมันรอนสันไม่แน่ใจว่ามันกัดผิวหรือเปล่ามันกัดผิวหรือเปล่า
หมดเวลาคุณถุงแป้งเริ่มหนึ่งนาที
น้ำเน่าเป็นไปได้สุดตอนนี้น้ำเน่านะคะอาจจะละเลงอยู่ทั่วตัวได้เพราะเมื่อกี้นะคะโคเอกเขาบอกว่าจินตนาการให้มันเป็นน้ำสิเขาพูดมาแล้วฉะนั้นขอเปลี่ยนจากยาเป็นน้ำเน่าก็ยังเป็นน้องก๊อฟอยู่ดีแต่ว่าของที่ตกในที่เกิดเหตุไม่รู้ว่าจะเป็นพัสดุหรือซองจดหมายเพราะว่าพัสดุอ่ะมันอยู่ในหอมากกว่าทุกคนหน้าหอทุกคนต้องมีพัสดุค่ะส่วนแอลกอฮอล์ไม่น่าทำให้ถึงตายหรือว่ามีทั่วตัวขนาดนี้นะคะรอนสันอาจจะเป็นไปได้แต่อาจจะไม่ถึงขั้นน้ำลายฟูมปากอะทุกคนขอจบไปเพียงเท่านี้ค่ะ
โอเคคุณ
กัน
กัน
พี่ก๊อฟเพราะเมื่อกี้เองเหมือนกันอ่าอ่าไม่แต่ในความ
เออ
จริงๆก็มันเป็นยาใช่ไหมถ้ามันกินไปมันก็กระจายทั่วร่างกายเหมือนกันไงเขาบอกว่าในจินตนาการผมแต่เขาไม่ได้บอกไงว่าแบบมันคืออะไรภายนอกภายใน
เขาเขียนว่าร่องรอยบนศพนะ
บนศพ
ยา
บนศพก็อาจจะไปชันสูตรเนี่ยเจาะลึกจุ๊บเข้าไปนี่เจอ
อะไรวะบนยังไงก็พูดอยู่ว่าข้างใน
บอกเลยตอนนี้ไม่ได้บอกแสอะไรเลยทุกคนหรือว่าตัวเองเป็น
หนูเนี่ยหนูเองเนี่ยหนูเองเนี่ยพี่
อันไหนกันไหน
อันนี้กับอันนี้เนี่ย
โอเค
ในรอบนี้พวกคุณต้องเลือกแล้วนะครับว่าใครคือฆาตกรถ้าวิเคราะห์เสร็จหนึ่งนาทีคุณต้องเลือกแล้วอีกใบสุดท้ายนะครับคำใบ้ก็คือเดี๋ยวผมกำลังล้วงทุกคน โครงร่างของเหยื่อก็ผอมนะ
ผอมครับ
ก็มันผอมตอนนี้ก๊อฟต้องวิเคราะห์แล้วหาคนร้ายครับหนึ่งนาที
ก๊อฟยิงเลย
หนึ่งนาทีครับ
ใคร
พูดครับ
เนี่ยอันนี้มันคือคนตัวผอมแต่แบบเป็นคนที่อ่อนแอ
ง่ายกับ
อ่อนแออันนี้วิเคราะห์ไงแบบวิเคราะห์แล้วแบบว่าถ้าอยู่ในของในหอพักเนี่ยถ้าแบบตัดแต่ของจำเป็นจำเป็นเลยกุญแจกุญแจห้องมันต้องไขทุกวันถ้าแบบไม่ใช่อันเนี้ยก็อาจจะเป็นของพี่แป้งอย่างเน็กไทเนี่ยไปเรียนหรือว่าทำงานน้ำหอมเนี่ยจำเป็น
ยิงเลยอะ
ผมผมยิงพี่แป้ง
อะไรกับอะไร
ยาเสพติดกับน้ำหอม
คำตอบมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นก็คือมีใครนะ
มีแป้ง
ผิดครับ
ตื้อตื้อ
ตื้อตื้อตื้อตาคุณทรายคุณเวลาหนึ่งนาทียังหาฆาตกรไม่เจอทุกคนนะวิเคราะห์พร้อมยิงหรือคุณยังไม่วิเคราะห์คุณก็ยิงเลยมีเวลาหนึ่งนาที
ครับยิงเลย
อ่ะยิงเลยอ่ะยิงใครครับ
ยิงไอ้ก๊อฟครับ
ยิงอะไรอะไรครับ
เออผมขอเอาน้ำเน่ากับซองจดหมายครับ
คำตอบมีเพียงหนึ่งเดียวนั้นก็คือ ผิดครับ
บอกแล้ว
คุณทับทิมครับหนึ่งนาทีครับวิเคราะห์ครับ
แป้งเราจะช่วยกันแล้ว <laughs> จะเอาของกันหรือจะเอาของก๊อฟของก๊อฟตอนนี้เหลือเครื่องมือช่างมันอยู่ที่ไหน
พี่น้ำเน่ากับกล่องไป
น้ำเน่ากับกล่องเหรอ
เอาไงดี
มีเวลายี่สิบห้าวิ
แป้งจะยิงใครเราต้องแบ่งกันแล้ว
กันก็น่าสงสัยอ่ะ
หรือว่าเรากำลังร่วมมือกับผู้ต้องสงสัย มันจะมีประโยคที่แบบแป้งหลับตาลูก
แป้งหลับตาลูกอีกเก้าวิคุณทับทิม
อุ้ยอ่ะน้ำมันการแล้วกัน
คุณเลือกเลยใช่ไหมครับ
ได้
น้ำมันก๊าซกับอะไร
ต่างหูแล้วกัน
น้ำมันก๊าซกับต่างหูคำตอบมีเพียงหนึ่งเดียวนั้นก็คือ ผิดครับ
พี่พิม
คุณถุงแป้งครับเริ่มครับตอนนี้มีโอกาสสองครั้งครับที่จะหาโจร
หรือเราลองเลือกตามที่เขาบอกเลือกไอ้ผู้กัน
ใช่เราต้องเลือกผู้กันเพราะว่าไอ้ผู้กันมันจะไม่ยิงตัวเอง
น้ำมันก๊าซกับต้นไม้
เป็นคำตอบมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นเหนื่อยจังที่พูดอย่างนี้ นะเหนื่อยจริง ผิดครับ จ้าผู้กันครับ
พี่แป้ง
ดื้อดื้อดื้อ
ไม่ใช่
ชัว
ชัวร์
รู้พี่แป้ง
เอาดิเรื่องมาดิเอายิง
นี่นี่นี่กับเล็กไทยอะ
อุ้ย
ผู้กันในเรื่องแล้วคือยาเสพติดกับเน็กไทคำตอบมีเพียงหนึ่งเดียวนั้นนะถ้าผู้การเลือกผิดฆาตกรชนะถ้าผู้การเลือกผิดฆาตกรชนะ ผิดครับ อย่าให้โมลี่โกโกโก้มาเฉลย เฮ้ย
หรือว่า โกโกโก้นิทานในตำนาน
จะวิเคราะห์ให้ฟังนะก็เป็นยังไงสาเหตุการตายก็คือได้รับสารพิษพวกคุณคิดดีๆสารพิษเป็นมีอะไรบ้าง
นี้ชัวร์
อ่าลองเล็งไว้หนึ่งนะลองคิดดีๆสาเหตุที่เกิดเหตุแน่นอนหอพักคุณก๊อฟคุณก็เคยพูดถูกนี่ว่ามีอะไรตกบ้างความรู้สึกโดยรวมอันนี้ผมก็ไม่สามารถจะบอกได้ว่ามันก็ปกติอะทุกคน ส่วนร่องรอยบนศพนะครับทางวัวทางตัวแน่นอนเรากินอะไรเข้าไปมันต้องวิ่งอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่
อ่านั่นแหละครับแล้วก็โครงหน้าของเหยื่อคือไม่ได้ช่วยหอยอะไรเลยครับหอมแต่คุณพูดประเด็นถูกนะคุณก๊อฟคุณพูดถูกว่าพอ on air ต้องใช้อะไร ใช่คุณเดาเก่งมากคุณจะปิดปากทำไมเนี่ย
โกโก้เขายังชายอยู่เลย
อะไรนะ
โกโก้ยังไม่ตื่นเลย
คุณหนูแป้ง
แอลกอฮอล์กับกุญแจ
ทำไมถึงคิดอย่างนั้นล่ะ
เพราะคิดว่ากุญแจน่าจะหอพักสุดแล้วแต่แอลกอฮอล์ไงอ่อนแออาจจะได้รับเยอะเกินอาจจะตุยได้
เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง ฆาตกรก็คือน้องทรายนั่นเองอย่างที่ผมใบ้ไปครับผมอาจจะใบ้ลึกเกินไปนะ ตอนแรกผมก็ลังเลว่ามันจะมีเหตุแต่อย่างที่ก๊อฟพูดครับคือว่าแอลกอฮอล์ไม่มีใครกินกินก็เกิดเป็นสารพิษได้นะครับนะแล้วก็กินแล้ววิ่งทั่วตัวแต่อันที่บอกไปมันลึกไปนะอาจจะบอกอุบัติเหตุอาจจะเข้าใจว่านี่เพราะว่าอุบัติเหตุคือทาแผลได้ผมอาจจะพลาดนะครับนะ
ใช่คุณนะมั่ว
เดี๋ยวแต่ผมก็ฉลาดสุดแล้วครับ
โคเอกโง่ค่ะ
ไม่เราคนดูก็รู้โอเคครับ
นี่แหละจริงๆเป็นมิตินะคะที่ทำให้พวกเราไขว้เขวนะทุกคน โอเคทุกคนสำหรับ อี พี นี้นะคะพวกเราก็ทายไม่ถูกเลยสักคนนะคะแล้วฆาตกรก็เนียนมากจนถึงตอนนี้เขายังไม่ออกสีหน้าท่าทางเขายังไม่มีความสะใจใดๆทั้งสิ้นที่ตัวเองแบบเนียนได้ขนาดนี้นะทุกคนถือว่าเก่งมากนะเพราะเขารู้จักเรื่องนะทุกคนแอลกอฮอล์มันเป็นอะไรที่มันก้ำกึ่ง
ใช่ก้ำกึ่ง
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวมารอดูกันใหม่นะคะว่าคราวนี้ใครจะได้มาเป็นโคคนใหม่ของเรา ใครจะมาเป็นโคคนใหม่ของเราอาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะทุกคนเพราะว่าตัวที่จะทำให้เกมเปลี่ยนนะคะก็คือตัวโคเนี่ย เขาเป็นผู้เปลี่ยนเกมนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะกับทิมมี่ทามค่ะทุกคนเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายทิมมี่ทาม